เราเป็นประเภทฉูดฉาดเขาเรียกว่าแต่งหน้าวิบวับรับทรัพย์ตรุษจีนอะไรทำนองนี้ กลับมาเจอกันแบบหน้าสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมินนี่นะคะก็จะทำ Get Ready with me นะคะในลุคตรุษจีนปี 2022 นะคะ ว่าจะออกมาสวยปังเรียกอั่งเปาได้เยอะขนาดไหนเนี่ย ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากการเตรียมผิวก่อน มินนี่จะใช้อันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าก่อน ก่อนที่เราจะลงแบบสกินแคร์ใดๆ แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เลยค่ะ มินนี่ใช้ของอันนี้ค่ะ ตัวนี้มีความเป็นเจลด้วย มันก็จะไม่แบบเหนอะหน้าจนเกินไปนะคะ เวลามันซึมเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกันแดดเลยค่ะ กันแดดมินนี่ใช้ของตัวนี้ค่ะ บางเบามาก ไม่ทำให้แบบหน้าเราดูเป็นแบบเมือกเมือกเหมือนคนทากันแดดหลังจากที่เราลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก refresh หน้าด้วยค่ะ ด้วย Dior Forever Skin ที่เป็นตัวแบบ Set Refresh เราเหมือนปลุกผิวก่อนเริ่มแต่งหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะมินนี่ก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะทุกคนเป็น strobe cream จาก MAC นะคะ อันนี้มินนี่ใช้สี Pink Light ค่ะ คือแบบชอบมาก หน้าดูแบบเงาสุขภาพดีให้กับผิวมากๆแล้วก็ต่อมานะคะก็คือคอนเซปต์ผีจีนค่ะ อันนี้นะคะมินนี่จะใช้ NYX ค่ะ สีส้มในการ correct ใต้ตาก่อนนะคะ เดี๋ยวมินนี่ก็จะใช้แปรงแบนนะคะ ในการเกลี่ยให้มันมีความแนบไปกับผิวมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาถึงขั้นตอนการลงรองพื้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะมินนี่จะใช้นี่เลยค่ะ Charlotte Tilbury นะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่ของเขาเลยที่เพิ่ง launch มาได้ไม่นานนะ มีส่วนผสมของแบบ Hyaluronic Acid นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องการกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แต่ให้ finish ที่เป็น matte แล้วก็ผิวยังดูสวยอยู่ จริงๆ อันนี้มินนี่ได้มานี่ยังไม่เคยแบบใช้เลยนะเนี่ย อันนี้คลิปแรก อันนี้มินนี่ใช้สีเบอร์ 3 นะคะ เป็น cool tone เนื้อเขาจะมีความแบบหนึบนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าใส่ตัวพวกแบบบำรุงไฮยาเข้าไปด้วย แต่เป็นการให้งานผิวที่โอเคมาก เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยคอนซีลเลอร์เลยค่ะ คอนซีลเลอร์มินนี่ใช้ 2 ตัวนะคะ ก็คือจาก Anastasia นะคะ แล้วก็จาก NARS ค่ะ และเดี๋ยวเราก็ใช้ NARS นะคะทำตรงนี้ให้มันดูมีความแบบสว่างขึ้นมาหน่อย เราจะลงแค่บริเวณตรงนี้ก็พอนะคะ ถ้าเราลงแบบใกล้ใต้ตาเยอะเกินไปมันจะแบบเส้นๆนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามา contour สร้างกรอบหน้ากันเลยมินนี่ใช้อีลาลัสนะคะ นั่นก็คือ2เฉดเลยค่ะ ก็คือเป็นเฉดน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากที่น้ำตาลเข้มกันก่อนเลย มันค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากนะคะ ตัวนี้แล้วมันก็ไม่แห้งเร็วด้วย เสร็จแล้วนะคะก็จะตามด้วยสีที่อ่อนขึ้นค่ะทำให้มันมีความแบบ smooth มากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลง cream blush กันเลยมินนี่ใช้ของ NARS ค่ะ สี Orgasm หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นค่ะ จาก Dior นะคะ เป็นแป้งที่มาในตลับแบบ cushion นะคะ แล้วก็นี้จากยิปซ่าค่ะ เป็นแป้งที่มีความแบบบางเบามากเลยนะคะ เราจะเริ่มใช้อันนี้ในการเซตใต้ตาก่อน bake ใต้ตาแบบอ่อนๆนะคะ คือจะไม่ bake หนารู้สึกว่าอยากได้งานที่มันมีความเป็นแบบดูธรรมชาติมากขึ้น ให้มันบางหน่อยด้วยการค่อยๆ layer มันลงไปค่ะ แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ ตลับที่ใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วนะคะมินนี่ก็จะ fix ทุกอย่างด้วยสเปรย์หนึ่งรอบ มินนี่เป็นคนแต่งหน้าแล้วไม่ค่อยชอบเติมระหว่างวัน หลายขั้นตอนนึงแต่รับรองได้ว่าไม่ต้องเติมระหว่างวันเลย ไปกันที่งานคิ้วเลยค่ะ โอเคค่ะ เราซูมกันเข้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากงานคิ้วกันก่อนนะคะ วันนี้มินนี่จะใช้ของ Anastasia ค่ะ ตัวแรกนะคะมินนี่จะใช้นี้เลยทุกคนนี่ก็คือ Medium Brow Brow Powder Duo นะคะ อันนี้มินนี่ใช้สี Medium เนาะ ข้อดีของคิ้วมินนี่คือแบบจัดทรงมาแล้วมินนี่ก็เลยแบบไม่ค่อยต้องแบบมานั่งวาดอะไรเยอะนะคะ จะใช้สีเข้มแค่บริเวณหางนะคะ ทุกคนจะไม่ถมไปทั้งคิ้ว แล้วก็ต่อมานะคะมินนี่ก็จะใช้สีนี้ทำให้คิ้วดูมีความ soft มากขึ้นนะคะ ใช้สีเบอร์1ค่ะ นี่ ใครที่ทำผมแนวบลอนด์อะไรอย่างเงี้ย สีนี้เป็นสีที่สวยนะคะ ถมสีคิ้วเรียบร้อยเลยนะคะ มินนี่ก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Dr. Mascara Figure นะคะ จาก Etude อันนี้คือดีมาก มันจะทำให้คิ้วเรามีความตั้งมากขึ้น แต่ว่าไม่แนบไปกับผิวนะคะ เห็นไหมคะคิ้วเราก็จะมีความแบบฟูมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้แนบไปกับผิวนะคะ แปรงเนี่ยแหละในการเซตให้มันมีความแบบตั้งมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะมินนี่ก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ คิ้วเรามีความแบบคมชัดมากขึ้นนะคะ จาก Anastasia เหมือนกัน เป็นการเหมือนคัดให้คิ้วเรามีความชัดมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ใช้แปรงคอนซีลเลอร์อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นแปรงแบนในการเกลี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมินนี่ก็จะใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ Etude Lash Version Up มันไม่ใช่มาสคาร่าที่ปัดคิ้วนะคะ มันที่ปัดขนตาแต่ว่ามินนี่ชอบเอามาปัดคิ้ว เราก็จะปัดแค่ตรงแบบปลายๆคิ้ว เพราะว่าหัวคิ้วเนี่ยมินนี่ก็จะใช้อนาตาเซียเหมือนเดิมนะคะ เบอร์1ค่ะ ออกแนวเป็นแบบ sand เหมือนกัน เพื่อจะทำให้แบบมันเข้ากับสีผมมากขึ้นนะคะ สีเนี่ยมันจะทำให้ขนคิ้วเราเยอะมากขึ้นฟูมากขึ้นเห็นไหมคิ้วมันจะมีความแบบ smooth มากขึ้น มันไม่ดู เข้มๆเหมือนตอนแรก อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยของคิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ move ไปแต่งตากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ ตัวแรกที่มี่จะใช้ Metal Matte นะคะ Shadow จาก Huda ค่ะ แห้งเร็วมาก ทำให้แบบสีตามันสว่างขึ้นนะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีความแบบสว่างขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวมินี่ก็จะมาทำให้แบบเซตตานะคะ ด้วยอันนี้ palette จาก Peripera ค่ะ ต่อไปนะคะมินี่ก็จะใช้ palette จาก Too Faced ค่ะ จะใช้สีนี้นะคะ สีชมพูพีชนี่ค่ะ คัดกระบอกตาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะมินี่ก็จะใช้ palette Soft Glam จาก Anastasia นะคะ ใช้สีนี้ค่ะ สีออกแนวพีชพีชนะคะ ในการมา blend ตรงนี้ให้มันมีความแบบ smooth มากขึ้น เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำ dolly ใต้ตากันมินี่จะใช้อันนี้เลยค่ะทุกคนของ Jeffree Star นะคะ มินี่เลือกสีพีชเพราะว่ามันค่อนข้างใกล้กับสีผิวของเรามากที่สุดนะคะ เมคอัพเกาหลีเขาชอบใช้กันนี้ก็เลยเอามา adapt นะคะ ต่อมานะคะมินี่ก็จะกลับมาใช้ Huda Beauty ค่ะ ใช้ตรงส่วน glitter นะคะทำ dolly eye ใต้ตาข้างล่างค่ะ blend สีพีชเนี่ยให้เข้ามาถึงบริเวณข้างล่างตาด้วยนิดนึง กลับมาใช้อันนี้เลยค่ะ Huda Beauty นะคะ ในการทาเปลือกตาข้างบนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะ top glitter ตานะคะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้น Vatanika Beauty นะคะแต่นี้ก็คือ glitter แล้วแหละ แต่ว่าเราเป็นประเภทสายแบบ ฉูดฉาดเขาเรียกว่าแต่งหน้าวิบวับรับทรัพย์ตรุษจีนอะไรทำนองนี้ โอเคต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา liner กันเลย วันนี้นะคะจะใช้ liner ของ NARS ค่ะ เป็นสี Mambo นะคะ จะมีความแบบน้ำตาลแดงนิดนึงในการทำ liner ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้แปรงที่หัวลักษณะแบบนี้นะคะ ในการมาทำ shape ให้มันมี shape ที่สวยมากขึ้นค่ะ ใต้ตามินี่ก็จะใช้อันนี้เหมือนกันแต่ว่าให้เบาๆมือหน่อยนะคะ ดัดขนตากันเลยค่ะ มินี่ใช้ที่ดัดขนตาของ Sorac นะคะ พอเราดัดขนตาเรียบร้อยนะคะ มินี่ก็จะใช้นี่เลยค่ะ Etoupe Last Version Up นะคะ ปัดขนตาเป็นการ primer ก่อนปัดมาสคาร่าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาปัดขนตากันมินี่ใช้ที่ปัดขนตาของจองแซมุนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับขนตาให้เป็นช่อกัน ให้เน้นปัดแบบขึ้นอย่างนี้นะคะ มันจะได้แบบจับช่อง่าย ก็ทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยๆจับค่อยๆหนีบนะคะ อันนี้นะคะมินี่ปัดขนตาแล้วก็จับช่อขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ บางวันมันก็จะจับสวย บางวันมันก็จะจับไม่สวยนะ เก็บ dolly eye ใต้ตานิดนึงกับสีนี้เลยค่ะ ชมพูชมพูนิดนึง โอเคค่ะ เราแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปัดแก้ม contour ใดๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ปัดแก้มนี้เลยค่ะของ Ofra นะคะ โดยสีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีแบบแนวอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ contour ที่ใช้นะคะก็จะเป็นของ Dior ค่ะ Backstage Contour Palette นะคะ มินนี่จะใช้สีนี้น้ำตาลอมเทาที่ให้เงาค่อนข้างธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะมินนี่ก็จะใช้ไฮไลท์อันนี้เลยค่ะ Charlotte นะคะ Spotlight ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาลิปกันเลย วันนี้นะคะมินนี่จะใช้ Charlotte Tilbury ค่ะ สี Iconic Nude นะคะ อันนี้ใช้เป็นลิปบาล์มนะคะจาก Chanel นะ เบอร์ 5 ค่ะ Lively Rosewood นะคะ สีจะเป็นแบบนี้ top ด้วย Kylie อีกทีนะคะ แล้วมินนี่นะคะก็จะตามด้วยของ Chanel อีกทีนะคะ เพื่อทำให้ปากเราดูแบบละเลื่อมากขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมินนี่ไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แอบเปลี่ยนสีลิปนิดนึงให้มีความแบบแดงเชอรี่ขึ้นนะคะ ก็ใช้ของ NARS ค่ะ ก็ได้ลุคประมาณ สำหรับ Get Ready with me นะคะ ในลุคตรุษจีนปี 2022 นะคะ เรียกว่าเป็นลูกคุณหนูนะคะ สายเรียบร้อยนะคะ ปกติจะไม่ค่อยแต่งหน้าหวานขนาดนี้ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะคะ สามารถแต่งตามกันไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้ตรุษจีนปีนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยได้รับโชคอั่งเปาแต๊ะเอียกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย